ดูไอ้ดาวดูไอ้ดาว
ว้าวว้าว
เบล
เมื่อกี้มันโตน้อยๆแม่มันไม่ใช่มัน
มันไม่น้อยแล้วนี่
โตแล้ว ครับเร็วครับก่อนครับก่อนครับ ครับ ก้มกับอะไรครับก่อน ครับ
สิบพุ่ม
หืม
บ๊ายบาย
ไว้วางสิ
เอาถ่ายเลย
วิดีโอยัง
ถ่ายแล้ว นี่นะครับ ความช้างควานช้างห่วงสุขภาพ
ทำไมต้องทาลิป
ห่วงความสวย
โอ้ยมันแดงเกิน
แดงเลยอ่ะ แม่สนับสนุนดิ
เออ
ไม่ชอบแต่งไงมันชอบ
นี่ปัดแก้มด้วย
นี่เราก็จะมาขี่ช้าง
ขี่ช้างจีบสาว
นะครับ
โอ้มันแดงมาสร้าง
น้องโสดไหม
แดงละคือลิงเว้ย
น้องไม่เคยมีแฟน
ไอมี ID ไลน์ไหม
ไม่เคยมีผู้บ่าว
อย่าลืมให้พี่ด้วยเด้อ นี่วันนี้เราจะมาขี่ช้างจีบสาว
พี่นะมีช้างมีแฟนหรือยัง
ผมไม่มีครับ
พี่เลิกมาใหม่ๆพี่ถามเพื่อนไหม
แม่ผมรู้หมดนะแม่ผมรู้หมดนะ พี่เอียวแม่ผมรู้หมดนะ
แม่
รู้จักชื่อผู้หญิงหมดนาอย่า
เอาละสิ
จีบลูกสาวแม่แม่จะเพิ่งขัดจังหวะวะ วันนี้จะมาจีบน้องปรางหน่อย ช่อง
แตงโมขี้ดื้อ
แตงโมขี้ดื้อนะครับนี่ครับแตงโมแต่ไม่ดื้อนะไม่ดื้อ
แตง
ไม่ดื้อสมชื่อนะครับ ก็ขี่สบายๆนะเนี่ย ขี่ง่ายครับขี่ง่าย ขี่ง่ายครับ ไม่ยากไม่ดื้อ
ไปเรียนเลยมันไป เอาไปเลย
ชิดเร็วชิดชิดชิดไปชิด
มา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 พี่
เออ
หาปางโม่หาปางเด้อ
ถ้ายกตะขอมันวุบลงเลย
ยกตะขอปุ๊บ
ใช่
ครับนับเลย เอาครับสวยครับสวย ครับสวยจักรีครับสวยเอาเสียงเสียงอ่ะเสียง
เต็มปากอยู่
เสียงด้วยเสียงเสียง
กิน ห่วงกินหลายกลัว
โอ้
เอ็งเป็นไรฮะ
กลัวตะขอ
ยกไม่ได้เลย
ยกไม่ได้
ตะโขไม่ได้หรอก
มาโมมามามา มาเร็วมามา
ตอนซื้อมาใหม่ๆหัดใส่แยงเออฟัดกันเนาะ
มันลากอนุ
เออ
แต่ขี่ง่ายนะ
ง่าย
ขี่ง่ายกว่าแม่โพย
ใช่
ทุกตัวแหละขี่ง่ายกว่าปลอยอีก
นี่ยิ่งตัวนี้ยิ่งง่ายเลยนี่
แตงโมมันกินง่ายหมด
อ๋อ
ตัวนั้นตัวเมียบ่
ใช่
ตัวเมียหมดแล้วแถวนี้
มีแต่ตัวเมียเลย
เมียหมด
มีงาตัวเดียวแล้วนี่
แต่มันคัน
อยู่นี่
มีงาโลโล อุ้ยทำไมเขาปากแดงอ่ะ ฮะ
ผู้บ่าวมาจีบทาปากแดงเลย
ผู้บ่าวมาเรียนจีบสาวกัน
เออ บอกว่า
ไม่
เออ
ถ้าไม่ทาปากมันไม่เหมือนผู้สาวดิต้องทาปาก
ถ้าปลาคือลิงอะเนาะ
ไอ้ TikTok มีไหมนี่
<laughs>
มี
ชื่อ TikTok อะไร
อันหนูไม่อยากให้คนติดตามหนู
ทำไมอ่ะ เอาก็ต้องให้คนติดตามด้วยเนาะ
หนูอยากเล่นคนเดียว
หนูอยากเล่นคนเดียว
มีแบบนี้ด้วยบอก ก็มีแต่อยากให้คนติดตามเข้ามาดู อะไรอยากให้
โอ้โห
มันมีหมดเละแต่มัน
คนเดียว
มันยกกดเลยบ่
ไม่แน่นะมัน
มันยกหัวกดเลยที
อยู่คนเดียวมัน
โอ้
เท่ากันไหมนี่
เท่ากัน
สูงกว่า
สูงกว่า
โมสูง
โง่สูงกว่า
สูงกว่าประมาณ
อันนี้ก็มอแล้วเหรอพี่
ฝ่ามือ ฮะ
อันนี้ก็มอ
เจ็ดเจ็ด
7 ปี
เย็ด อันนี้มัน 13
โม 13
อันนี้สมมติถ้าเรานั่งบนแยงได้ไหม
ยังไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งจะใส่ได้2 วัน
แต่ก่อนมันได้อยู่
ไม่เรานั่งบนแยงแล้วขาเหยียบหลังมันอะ
ได้
จะไปได้เลย
ได้ ไหม
เดี๋ยวไปดูว่ามันจะไปให้เราไหม
แต่บางตัวนั่งได้เนาะ
ได้ได้
บางตัว
มันอันนี้อ่ะมันห่างนานนะ
โอ้หลายตัวอยู่นั่งได้มีไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ได้ใส่นานแล้วนะผมเพิ่งจะมาใส่
แต่คอมันใหญ่ดีนะ คอมันใหญ่
คอใหญ่หัวใหญ่เลย
ใช่หัวใหญ่
นั่งได้
นวลอีนวลตีโทษด้วย
คอใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้อีก คอใหญ่หัวใหญ่ตัวเนี้ย
ตัวไม่ใหญ่
หูสึกว่าคนบางคนมันสิเป็นตะคริวว่ะหูสึกว่า
นั่ง
มันนั่งท่าเดียว
นั่งแบบสบายได้เลยอ่ะจริง
<laughs> นั่งท่าเดียว
เออ
เออโมปะ
อันนี้เด้ ยับมาทางหน้าตี
นั่ง
ตัวขา
<laughs> ปวดขา
แต่เวลาเดินไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเดินไป
ถ้าบางคนเขาก็แค่นี้เนาะ
โอ้
บางคนเขาก็นั่ง
เขาก็นั่งเขาก็
เดี๋ยวเบิ่งสายตามันนำเด้อ
สายตาตัวไหน
ลงสร้างเด้อ
โม
แน่แน่แน่
โม
มันมักอันนั้นสร้าง
มานี่มา
อ้าว
เขาเนี่ยมัน
มักแงเขา
มักแงมักหยังเขา
ไม่ต้องจก
เออ
ไม่ต้องจก
ฟังลงไหนไป
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ไป ฟังลงเลยไป
อันนี้นี่ต้องนั่งเอาอย่างน้อยต้อง ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
อืม
จริงๆ เอาจริงๆนี่เกิดขี้แห่นะเอากี่ชั่วโมง
มันจะไปเหตุได้ไงเจ้าของเขาก็อยู่ตรงนั้น
ก็ไม่รู้แล้ว
บ้าให้ขี้แฮเลยเนาะ
ขี้แห่เนาะ
คาโตเด้
ค่าโตบ่ให้ยังวะ
ว่าไป
<laughs>
ถ้าไม่ไปใช้สัมภาษณ์
เพื่อได้ขี่
เออหาค่าโตแล้ว ตายแล้ว
เอาจะไปบัสิภาษาเหรอ
สิไปคือกัน
ไปพร้อมกันเนาะ
เออไปพร้อมกัน
ไปไหน
ไป
กันได้
วันที่ 29
บ้านสลา
วันที่เท่าไหร่นะ
นู่นเลย
29
29
29ใช่ไหม
ใช่
29เดือนไหน
นี่แหละเดือนนี้แหละ
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้เลย เออพอดีเลยขี่ไปพร้อมกัน อันนี้ก็ใส่เยงไปด้วยไหมไม่ต้อง
ใส่ก็ได้แต่ใส่มันสบายดี
ใส่ได้ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
เนาะ
ใช่ใส่มันจะได้มี
ใช่
เราจับได้ไง
มันมีที่จับด้วย
มีที่จับ ใส่โซ่อย่างนี้เราก็จับแต่โซ่อย่างนี้มันก็ยังไงเนาะ
มันชี้ยากใส่แบบนี้ โมใส่แต่โซ่ไม่ได้หรอกมันชี้ยาก
แล้วทำไมถึงต้อง ใส่โซ่
กันมันวิ่งไง
อันนี้ กันเฉย
อ๋อนี่กันมันวิ่ง
เวลามันวิ่งเราก็จับสู้
กันดีกว่าแก้ไง
ถ้าแก้
เรา
ไม่ได้
ก็ออกไง
ใช่แก้มันก็ออกไปเลย
ใช่ไหม ใช่ถ้าแก้ก็คือออก อีกตีอะไรโมโห ฮะ
หลายอย่าง
ตีอะไร
มันกดตะขอ เห็นไหมหัวมันลง
จะให้สวัสดีไหมไม่สวัสดีใช่ไหม
ไม่ทำ
ทำไม่ได้
มันลืมหมดแล้ว
แต่ก่อนมันทำได้หมดนะ
แต่ก่อนมันทำหมดเลย
แสดงแม่แต่ก่อน
มีเสียงมีอะไรหมดเดี๋ยวนี้มัน
ได้ทุกอย่างเลยแต่ก่อน
ฝรั่งเขามาอาบน้ำมันก็ให้ฝรั่งขึ้นคอมันลงอาบน้ำมูลมันเลย
ฝรั่งนี่สีดาบอกใช่ไหม
กีฬาเลย
อ๋อฝรั่ง
หนูก็ขี่
ลูกละเท่าไหร่
มุกเยอะมุกเยอะ
ขี่ลงน้ำ
ไอ้ปางมันก็ขี่รับแขกวันละ500-600ของมัน
มุกเยอะ
เอ๊ะ
แต่ตอนนี้ขี่ไม่ได้แล้ว
<laughs> เกาะมา
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มันเปลี่ยนมัน
เออ เอ้า
หลายมือ
แต่ก่อนผมแพ้
แสดงว่าแต่ก่อน
เดี๋ยว
ขี่ตัวนี้ใช่ไหม
<laughs>
ใช่แต่ก่อนมันเพิ่งจะ4 ปีเองอยู่นู่น
ตัวแค่นี้เองตอนเอามาครั้งแรกประมาณนี้
ดูอะตัวสูงกว่าอีก
อาเคินหัดให้
สูงหน้าใหญ่อะไรใหญ่หมดเลย
อาเคินมันหัด
หมูเอ้ย
ให้
แน่แน่
เอ๊ะ
แน่
โอ้
ต้องทำให้ชินอ่ะ เฮ้ย อ้าวตกใจหมด
เอ๊ะย่นยางแล้ว มาโมมา
จะถอดใช่ไหม อยู่นิ่งนี่แหละ
อ่า
อ๋อ คุณพ่อได้ยินเสียงรถไถเขาดันอะไร
ตาลุนว่า
ครับสุดท้ายนี้ก็
เกิน
8 นาทียัง
ขอฝาก channel นะครับช่อง
8 นาทียัง
โมคิดื้อนะครับผมแล้วก็ ช่างเอียวลั่นทุ่งนะครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ ช่องช่างเอียวลั่นทุ่งแล้วก็ช่อง
สวัสดีครับ
กดหัวใจ
แตงโมด้วยนะครับผมแตงโมขี้ดื้อ
เดี๋ยวผมกดหัวใจน้องมะปรางนะ
เนี่ย
โมซีดื้อ
สำหรับคลิปนี้
อาย
ตอนนี้ก็
อายจนปาก
ลาไปแล้วครับ
ช่างเอียวนะครับช่างเอียวทุ่งนะครับ
แดงอ่ะ อวิทย์
ครับ
พาขี่น้องแตงโมเล่นนะครับ
อายจนปากแดงอ่ะ
<laughs>
หนูทาลิปหนูไม่ได้อาย
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับ